คืนพรุ่งนี้ห้ามพลาด บิ๊กมัน บอกเลยว่านี่คือเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของจริง ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเปิดสนามพรีเมียร์ลีก บิ๊กมัน วิเคราะห์บอลอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลปะทะแอตเลติกบิลเบา
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า 500,000 ท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 1%ทุกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย
2 ทุ่ม คืนวันอังคารที่ 5 สิงหาคม เวลา 2 ทุ่ม คืนวันจันทร์เข้าเช้าวันอังคาร หงส์แดงลิเวอร์พูลจะลงสนามเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้าย พบกับแอตเลติกบิลเบา ทีมแกร่งจากแคว้นบาสก์ประเทศสเปน คู่นี้เป็นการวัดความพร้อมครั้งสุดท้ายของจริง มาซูมดูฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลกันก่อน ลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปผ่านช่วงปรีซีซั่นมาอย่างโชกโชนนะเพื่อนๆ เราได้เห็นทั้งฟอร์มที่ดีและข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไข โดยเฉพาะเกมรับที่ยังดูไม่ค่อยนิ่ง แต่เกมรุกของพวกเขายังคงอันตรายสุดๆ เกมนี้คือบททดสอบสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ผมเชื่อว่าคล็อปจะส่งผู้เล่นชุดที่ใกล้เคียงกับ 11 ตัวจริงมากที่สุดลงสนาม เพื่อสร้างความต่อเนื่องและความเข้าใจกันในทีม ข้ามฟากมาดูทีมเยือนแอตเลติกบิลเบา ส่วนบิลเบาทีมนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจมากนะเพื่อนๆ พวกเขาคือทีมที่ใช้นักเตะจากแคว้นบาสเท่านั้น ทำให้ทีมเวิร์กและความเข้าใจกันในทีมสูงมาก สไตล์ของพวกเขาคือบอลสู้ฟัด วิ่งไล่บี้ไม่มีหมด และมีความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ การเจอกับลิเวอร์พูลคือบททดสอบชั้นดีสำหรับพวกเขาเช่นกัน บิ๊กมันสรุปให้ฟังแบบเคี้ยวแล้วป้อน มันคือเกมรุกสุดอันตรายปะทะบอลสู้ฟัดและทีมเวิร์กสูง ลิเวอร์พูลจะพยายามใช้คุณภาพในเกมรุกและความเร็วเข้าโจมตี และน่าจะเน้นครองบอลเป็นหลัก แอตเลติกบิลเบาจะใช้ความขยันและทีมเวิร์กวิ่งไล่บี้ในแดนกลาง และพยายามสร้างปัญหาให้แนวรับที่ยังไม่ลงตัวของลิเวอร์พูล ฟันธงโดยบิ๊กมัน คู่นี้สนุกแน่นอน บิลเบาจะมาสู้แบบสุดใจ และจะสร้างความลำบากให้ลิเวอร์พูลได้ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน แต่ด้วยแรงจูงใจที่ต้องการปิดฉากปรีซีซั่นด้วยชัยชนะ เพื่อสร้างความมั่นใจ และคุณภาพผู้เล่นในแนวรุกที่เหนือกว่า ผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ครับ แต่ก็อาจจะมีเสียประตูเหมือนเดิม บิ๊กมันขอทายสกอร์ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 เป็นไงล่ะเพื่อนๆ วิเคราะห์กันแบบถึงเครื่องตามสไตล์บิ๊กมัน อยากได้บทวิเคราะห์สนุกสนุกเข้าใจง่ายแบบนี้อีก ไม่ต้องไปนั่งงงกับตารางสถิติที่ซับซ้อนอีกต่อไป เข้ามาที่เว็บเราเท่านั้น ที่จะทำให้การดูบอลของคุณมันขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะผมบิ๊กมันคอยย่อยข้อมูลเด็ดๆ ให้เพื่อนๆทุกวัน คืนพรุ่งนี้ตี 2มาลุ้นนัดสุดท้ายของหงแดงก่อนเปิดฤดูกาลไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ